นี่นะครับผม ก็คือครีมกับคิปเปอร์นะครับ เป็น อ่าเขาเรียกว่ามันในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเนี่ยได้สองชิ้นเนี่ยถือว่าคุ้มนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย ถ้าน้องอายุ หก ปี อย่าดูคนเดียว ไปเรียกเพื่อนที่อายุ หก ปีมานั่งดูด้วยกัน จะได้ครบ สิบสอง ปี เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว แต่ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
กราบสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGM Fishing ที วี นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ จะมารีวิวสินค้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับ หนึ่งชิ้นก่อนที่ จะ กลับไปมอหรือว่ามอจะ มหาลัยจะเปิดนะครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เรารีวิวรอกเบสนะครับในราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับก็ วันนี้สินค้าก็อยู่ที่ผมแล้วนะครับผมก็อยู่ในกล่อง กล่องนี้นะครับเป็น ชิ้นนะครับสองชิ้นนะครับอยู่ในแพ็กเกจเดียวนะครับผม เป็นอะไรที่นักตกปลาทุกท่านจะต้องมีติดตัวหรือว่ามีติดกระเป๋าเป็นอย่างแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกันนะครับ จะบอกราคาว่า ในกล่องนี้นะครับซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับในช่วงที่ที่ ลดนะครับซื้อมาจาก Lazada นะครับแต่เกินคุ้มนะครับคุ้มเกินคุ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่นะครับผม ก็คือครีมกับคิปเปอร์นะครับเป็น เขาเรียกว่ามันในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเนี่ยได้สองชิ้นเนี่ยถือว่าคุ้มนะครับ ครีมก็ เป็นครีมปากยาวนะครับพร้อมกับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรสายนะครับคล้องนะครับผมนี่ หนึ่งตัวนะครับแล้วก็คิปเปอร์นะครับคิปเปอร์ตัวนี้นะครับนี่ คิปเปอร์นะครับมาตรฐานนะครับผมแน่นหนานะครับ นี่แล้วก็พร้อมสายคล้องเช่นกันนะครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทท่านผู้ชม นะครับมันลดมากสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับแต่ว่าตอนนั้นผมกดซื้อในราคาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีโปรแบบนี้มาอีกหรือเปล่านะครับผมก็ต้องคอยติดตามนะครับคอยถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับผมนี่ สองตัวนี้นะครับ ครีมครับก็มาพร้อมซองนะครับผม นี่นะครับ เป็นครีมอเนกประสงค์นะครับ ก็ ปลายครีมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาไว้คีบปากปลานะครับ ส่วน ตรงตรงนี้นะครับนี่ก็เอาไว้ตัดสาย พี อี ได้นะครับ เป็นครีมอเนกประสงค์ดีมากๆเลยนะครับ เอาไว้คีบปากปลาไว้ปลดปากปลานะครับ ส่วนคิปเปอร์นี่ก็ หนีบปากปลานะครับผม ใครที่สายแบบ เอ่อ พวกปลาช่อนพวกตกปลากระสูบชะโดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนี่คิปเปอร์ตัวนี้ผมว่าน่าจะ โอเคสำหรับท่านผู้ชมเลยนะครับ แน่นหนานะครับผมนี่ สองชิ้นนี้ก็ราคาเพียงร้อยกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ผมไม่ทราบนะครับว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมซื้อมามันแค่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับ คุ้มเกินคุ้มนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มารีวิวประมาณเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ อ่าของสองสองชิ้นนี้มาจาก อ่าช็อปเอ้ยมาจาก Lazada นะครับผม ส่วนมากจะเป็นอะไร Lazada นะครับ ตัวผมอะไร Lazada กับอะไร Shopee นะครับ ช็อปออนไลน์นะครับ ช่วงนี้อยู่บ้านโควิดนะครับผมก็ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ ออกไปบ้านออกนอกบ้านก็ใส่แมสนะครับ พก แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ฉีดมือนะครับ ไม่ใช่พวกแอลกอฮอล์สามสิบห้าดีกรีสี่สิบดีกรีนะครับผมโอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ ให้ผมมารีวิว แล้วก็อะไรประมาณนี้นะครับ ให้ผมมารีวิวเป็นแนวทางในการซื้ออุปกรณ์ตกปลามาใช้หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็อย่า ลืมกดไลค์กด ซับสไคร้บ แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง GGM Fishing ที วี ด้วยนะครับผมนานๆทีจะได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็มหาลัยจะเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ จะไปฝึกงานแล้วนะครับ คลิปก็จะไม่ค่อยได้ลงนะครับ แต่ก็อย่าอย่าอย่าทิ้งกันนะครับ ผมอยู่กันเป็นครอบครัว GGM อย่างนี้ตลอดไปนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ